Alexa turn off curtain อันนี้คือผมสั่งงานให้มันปิดผ้าม่านนะ แล้วก็นอกจากจะเป็นนาฬิกาทั่วไปแล้วเนี่ยก็ยังเป็นอุปกรณ์ smart home ให้บ้านเราได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เราก็มาเจอกับ gadget smart home ที่เป็นอีกระดับหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ใช้คำสั่งเสียงนะครับ ก็จะเป็นตัวควบคุม gadget ต่างๆ แล้วเราก็ใช้เสียงในการสั่งทำงานได้ด้วย มาดูกันเลยดีกว่านะครับผม
Okay.
ตัวนี้ก็จะเป็นของ zmi นะครับ นี่ก็สามารถดูเวลาได้ด้วยนะครับผม Alexa Built-in ด้วย ถ้าเกิดว่าใครใช้อยู่เดี๋ยวคลิปนี้ผมไม่ได้mute เสียงให้นะ เพราะผมคิดว่าหลายคนอาจจะยังไม่มีนะครับ เราก็เลยจะใช้งานจริงให้ดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Google Home เนี่ยหลายคนมีแล้วใช่ไหมถ้าเกิดพูดปุ๊บมันก็จะปลุกน้องเขานะครับผมตัวนี้ Reason One นะครับผมก็จะเป็นของ zmi นะครับนี่ขอขอบคุณมากเลยนะครับผมที่ส่งมาให้รีวิวกันนะผมเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันหรือว่าที่เขาไฮไลท์กันก่อนหน่อยดีกว่านะครับผม Far Field Voice Control ก็เวลาเราสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยมันก็ง่ายนะครับผมตัวนี้มีไมค์อยู่ในตัวด้วย แล้วก็ Alarm Reminder Timer Auto Dim นะครับผมก็ตอนกลางคืนนะครับผมหรือว่าเวลาที่มืดมีแสงน้อยเนี่ยมันก็จะ dim หน้าจอให้อัตโนมัติเลยนะครับ Auto Time Sync ก็หลังจากที่เราเชื่อมกับแอปแล้วใช่ไหมเราก็ไม่ต้องมาปรับนาฬิกาไม่ต้องมาตั้งค่าอะไรเลยนะครับผมอ่ะ
Okay.
มาดูของเราก่อนที่จะมาใช้เป็นตัวนี้กันหน่อยดีกว่านี่ อันนี้ก็โคตรคลาสสิกเลยนะครับผมนี่เป็นไงเป็นการตั้ง reminder แล้วก็ยังมีแบบหมุนข้างหลังอยู่เลยนะครับผมนี่ดึงเข้ามาแล้วก็หมุนเวลานะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้มันยุคไหนแล้ว อันนี้ก่อนที่เราจะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ยังใช้ตัวนี้อยู่เลยอะแบตหมดพอดีได้ฤกษ์เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เลยนะครับผมมาดูภายในกล่องกันหน่อยดีกว่า ก็ตัวน้องแล้วก็จะมีสายชาร์จกับตัวอะแดปเตอร์มาตรงนี้แล้วนะครับก็เพราะว่าผมเนี่ยใช้อยู่ทุกวันนี้เนาะแต่ยังมีของในกล่องอีกนะครับผมนอกจากตัวนี้อุ้ยไม่เป็นไรเนาะนี่ก็แข็งแรงทนทานไม่มีรอยเลยนะครับผมชืบมาเปิดเข้ามาเลยนะครับผมก็จะเป็น user guide ก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับผมใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ในนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็อ่านมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็มาบอกว่ามันใช้งานยังไงนะ ก็ว่าทำไมมันใส่ไม่ได้ มันเป็นแบบใส่เฉียงข้างๆเนี่ยปกติgadget เสี่ยวมี่มันจะครอบลงไปใช่ไหมใช้งานจริงให้ดูกันเลยดีกว่าครับผม อันนี้ก็ปลั๊กพ่วงธรรมดานะครับ ไว้ตรงนี้น่าจะมองเห็นอยู่ เปิดก่อนชึบแล้วก็เสียบใช้งานนี่หลังจากเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่าสัญญาณ Wi-Fi เขาเนี่ยอ้าวนี่หายกระพริบแล้ว ถ้าเกิดว่าตอนแรกหรือว่าใครที่ยังไม่ได้เซตตั้งค่าไม่ได้ sync เลยมันจะกระพริบแบบตะกี้นะแล้วก็ให้เราทำการเชื่อมต่อผ่านแอปนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนจะมาเชื่อมต่อภายในแอปเดี๋ยวเรามาให้ดูตัวนาฬิกากันหน่อยนะครับผมนี่ด้านหลังนะครับก็จะมีตัวรูเล็กๆ อันเนี้ยเป็นลำโพงของเขานะครับผมแล้วก็ข้างบนนะครับจะมีปุ่มกดก็คือสามารถทำ action ได้หรือว่า pause play ได้ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเรากดทีหนึ่งเห็นไหมมันก็จะเป็นการเรียก Alexa เห็นไหมมีหน้ารูปมาให้ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรากดค้างเอาไว้แบบนี้นะครับผมก็จะเห็นรูป mute หรือว่าการปิดไมค์ของน้องเขาไปนะครับผมให้เราทำการกดค้างเนี่ยมันจะมีสีแดงขึ้นมาตรงตะกี้กดค้างอีกทีนึงนะครับผมมันก็จะหายไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็การ take action นะครับผมเราสามารถพูดไปเลยก็ได้อย่างเช่น Alexa นี่เห็นไหมน้องเขาก็จะตอบรับแล้วก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับผมหรือว่าทำการกดข้างบนก็ได้ ถ้าเกิดว่านาฬิกาอยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยก็กดปุ๊บก็เป็นการแทนการพูดนะครับผมหรือใครใช้เป็นนาฬิกาปลุกก็มากดก็ได้นะครับผมเวลามันปลุกแล้วเนี่ยก็กดหยุดอะไรอย่างนี้เนาะส่วนด้านล่างนะครับผมจะมีโลโก้ zmi แล้วก็มีแผ่นยางนะครับกันลื่น อันนี้คือยางมีคุณภาพมากเลยแล้วก็ตัวเรือนนะครับผมไม่กองแกงเลยแน่นหนามาก แล้วก็รวมถึงตัวหน้าจอที่เขาโชว์มาด้วยนะครับผมคมชัดมากๆเลย เดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้ก่อนมาเล่นแอปกันหน่อยดีกว่านะครับผมให้เราดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Reason Home นะครับผมนี่ขึ้นให้อยู่ตรงนี้เลย จะยังไม่ใช่ Alexa นะครับผมที่เราจะไปเชื่อมต่อกับตัวนี้ แต่ว่า Alexa เนี่ยเดี๋ยวเราไปใช้ทีหลังนะครับหลังจากที่เราเชื่อมต่อกับตัวนี้แล้วเนาะอันนี้เราก็เชื่อมต่อไปพร้อมๆกับเพื่อนเลยนะเห็นไหมมันจะขึ้นมาให้
Okay.
sign in นะครับแล้วก็ให้เราเลือกบัญชีของเราเนี่ยมีบัญชีมีอยู่แล้วนะแต่สำหรับใครเนี่ยที่ไม่ได้ใช้งาน Xiaomi Account ก็มากดสลับบัญชีตรงนี้ได้นะครับเชื่อมต่อกับ Facebook ได้นะครับผมข้างล่างตัวนี้เลย แต่ว่าเราเนี่ยมีบัญชีมีอยู่แล้วก็กลับมาแล้วก็กด sign in นะครับยอมรับและลิงก์แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับไอตัวนี้มันสำหรับนาฬิกาอันนี้โดยเฉพาะเลยนะนี่ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับผมขวาบนบวกกดเข้ามา แล้วเขาก็จะถามนะครับผมว่าตัวเรือนของเราเนี่ยเสียบเอาไว้เรียบร้อยแล้วหรือยังถ้าเกิดว่าเสียบ power แล้วเนี่ยก็กด yes เข้าไป แล้วก็ทำการหานะครับผมเหมือนกับตอนแรกเลยที่มันมีสัญญาณ Wi-Fi กระพริบเนาะแล้วก็แค่นี้เรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วเขาก็เจอแล้วก็กด next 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 ปุ๊บแค่นี้เรียบร้อยเลย ดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าภายในแอปแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยหลังจากเลือกปุ๊บมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับผมสามารถ set alarm แล้วก็ reminder รวมถึง timer ก็ได้นะครับผมก็คืออะไรที่เกี่ยวกับเวลาเนี่ยทำได้หมดเลยนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะมาเซตในมือถืออ่ะลองดูกันเลยดีกว่า Alexa set countdown to five minutes
Five minutes, starting now.
เรียบร้อยนะครับผม
I can send a notification to your phone if you don't hear your timer right away. Would you like me to do that?
Yes, of course.
Okay, I'll send a notification to your phone.
Okay, thanks.
You're welcome.
เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือผมเนี่ยให้เขาเขาดาวหรือว่านับลงไปเนี่ยห้านาที แล้วเขาก็จะมาส่งสัญญาณเตือนที่ตัวนี้นะครับแล้วเขาก็ยังถามอีกนะครับผมว่าจะให้ส่งสัญญาณเตือนมาที่มือถือด้วยไหมเผื่อไม่ได้ยินจากตัวนี้เนาะเราก็บอกว่าเอานะครับผมเนี่ยแค่นี้เองง่ายๆเลย หลังจากที่เราตั้งใช่ไหมมันก็ขึ้นมาเลยนะครับผม timer หนึ่ง item เนี่ยข้างล่างเหลืออีกสามนาทีสิบห้าวินะครับแล้วเขาก็จะแจ้งเตือนมาที่จริงอ่ะมันยังสามารถทำอะไรได้เยอะมากๆเลยนะครับผมก็เนื่องจากตัวเนี้ยมันสามารถเชื่อมต่อกับ Alexa ได้ใช่ไหมอ่ะลองดูกันเลยดีกว่าข้างบนนะครับผมมันจะเขียนว่า Thing to Try ใช่ไหมนี่แล้วของเราเนี่ยมันเชื่อมต่อแล้วก็ login หรือ sync เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีข้างล่างนะครับผมให้ดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Amazon Alexa หรือว่ากดไปเลยก็ได้ปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะครับผมมาที่ Google Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์ไปได้เลย ก็จะเขียนว่า Amazon Alexa กดดาวน์โหลดแล้วก็กดเปิดนะครับผมแล้วนี้ของผมเคยใช้อยู่แล้วใช่ไหมมันก็เลย sync มาเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าใช้ครั้งแรกเนี่ยก็สามารถดูได้ที่คลิปตรงนี้ได้เลยนะครับนี่โอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะใช้งานเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้ก็ครบ ห้า นาทีแล้วนะครับผมมันก็มีเสียงแจ้งเตือนมาให้อัตโนมัติเลยนะครับและถ้าเกิดว่าเราอยากจะ
Okay.
mute ไปเนี่ยก็กดข้างบนตรงนี้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับก็เป็นการ รับรู้แล้วก็โอเคเรียบร้อยแล้วตะกี้นะครับผมระหว่างรอเราก็มาเล่นแอปตัว Amazon Alexa ในมือถือใช่ไหมมาดูกันเลยดีกว่าว่าสามารถทำอะไรกันได้บ้างอ่ะเริ่มจากง่ายๆก่อนเลยนะครับผมข้างล่างแถบ device แล้วก็ข้างบนนะครับผมพวกอุปกรณ์ต่างๆ นี้ก็จะเป็นที่เรามีนะมาตรงนี้ใกล้ๆเลยจะเป็นตัว smart ปลั๊กพ่วงนะครับผมนี่ Smart Power Strip นั่นเองโอเค ตรงนี้น่าจะมองเห็นอยู่นะครับผมก็จะมีช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผมแล้วก็จะมีสวิตช์ ยู เอส บี ตรงนี้ สี่ ช่องเหมือนกันอ่ะลองเล่นให้ดูกันหน่อยดีกว่า อันนี้มันก็อยู่ในหมวดหมู่ปลั๊กนะครับผมแล้วก็เข้ามาคำว่าปลั๊กปุ๊บแล้วก็ตอนนี้มันอยู่ off นะครับผมเราตั้งอันตัวที่ สอง ไว้เนี่ยว่าเป็น light switch ลองกด on ปุ๊บ นี่จะได้ยินเสียงแก๊กนะครับผมอาจจะมองไม่เห็นภาพ ขอเอาตัวนี้มาใส่กันหน่อยดีกว่านี่เรียบร้อย แล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับผมสามารถสั่งงานจากตัวนี้ได้เลยนะครับผมใครที่มี gadget smart home หรือว่าใครที่ใช้เป็น Smart Life แล้วก็มี gadget ที่มันสามารถลิงก์กับ Amazon Alexa ได้ ก็อย่างเช่นตัวนี้เป็นตัวอย่างนะ แล้วก็รีวิวตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่ะลองดูกันหน่อยดีกว่านะครับผม Alexa turn off light switch
Okay.
นี่เรียบร้อยนะครับผมสั่งงานง่ายๆแบบนี้เลยก็เหมือนกับการสั่งงาน Google Assistant Google Home อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตัวนี้นะครับผมก็มาทดแทนนาฬิกาเก่าๆของผมได้เลยไหนๆก็จะเปลี่ยนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็อันนี้ยังสามารถเป็น Alexa ได้ด้วยคือเจ๋งมากๆ แล้วตะกี้นะครับผมเราก็สั่งงานให้มันปิดไฟไปใช่ไหมลองมาดูเป็นแบบไฟห้องผมก็ได้นะ ก็คือตอนนี้มันมี bedroom กับ living room อยู่ใช่ไหมที่ผมกรุ๊ปกันตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเป็น bedroom เนี่ยมันจะมีไฟยี่ light ของผมเนี่ยสามดวงสามารถกดเปิด แล้วก็กดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะสั่งงานผ่านน้องก็ได้นะ
Okay.
Alexa turn off bedroom light เรียบร้อยแล้วครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นความแตกต่างหรือเปล่า แต่ว่ามันมืดลงนะครับผม แล้วตอนนี้ไฟห้องนอนของผมเนี่ยก็ปิดไปแล้วนะครับผมนี่มันก็จะเขียนว่า off มาได้เลย หรือว่าเราจะ turn on ง่ายๆ ก็กดไปตรงนี้ ก็จะเปิดขึ้นมาแล้วอ่าสว่างขึ้นนิดนึงนะครับผมเห็นหรือเปล่าเอ่ยโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยดีกว่าเผื่อมองไม่เห็นนะครับผม Alexa turn off bedroom light เรียบร้อยครับผม
Okay.
Alexa turn on bedroom light นี่
Okay.
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการสั่งงาน gadget อุปกรณ์ smart home อันนี้เป็นอีกแค่หนึ่งส่วนสิบฟังก์ชันของ
Okay.
Alexa ที่มันสามารถทำได้นะครับผมแล้วก็ใน Alexa Application เนี่ยมันสามารถทำงานได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง routine การทำงานอุปกรณ์ Smart Home หรือว่าการ sync skill sync แอปกับ gadget อันอื่นๆนะครับผมอย่างเช่น Browser Skill ตรงนี้ก็กดเข้ามานะครับผมแล้วก็ยังสามารถ sync กับอุปกรณ์ Mi Home ที่มันมี Alexa ใช่ไหมแล้วก็มาค้นหาด้านขวานะครับผมแล้วก็ Mi H O M E แค่นี้นะครับผมง่ายๆเลย นี่ก็จะเจอขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีพวก skill ต่างๆเนี่ย Roborock ก็มีนะครับ Yeelight ก็มี Magic Home ก็มีเต็มไปหมดเลยสามารถมาทำได้นะครับผมก็จะเห็นว่าเนี่ยตัวอุปกรณ์ของผมมีเยอะมากๆเลยนะครับนี่ อันนี้คือ sync มาจากทั้ง Mi Home แล้วก็ทั้งตัว Smart Life นะครับผม โอ้โห ไล่กันไม่หมดกันเลยทีเดียว สามารถทำ scene ทำ set automation ทำอะไรได้เยอะมาก แต่วันนี้ขอมาดูตัวนี้ก่อนนะครับผม ก็กลับมาที่แอปของ Reason One นะครับผม ก็เลื่อนขึ้นมาปุ๊บ อ้าวแอปมันชื่อ Reason Home นะครับผม แต่ว่าตัวเนี่ยมันชื่อ Reason One ใช่ไหมอ่าถูกต้องนะครับผม โอเค แล้วก็ด้านขวาบนนะครับผมรูปฟันเฟืองตรงนี้ก็มาอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เราได้มาเนี่ยมันมีให้อัปเดตหรือเปล่า แต่ก็มาเช็คก่อนได้ อัปเดตให้ดีที่สุดนะดีอยู่แล้วนะครับ หลังจากอัปเดตแล้วใช่ไหมก็มา media volume นะครับผมเวลาที่น้องก็พูดหรือว่า alarm เนี่ยสามารถปรับได้ตรงนี้ข้างล่างเลย ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราก็เอาไว้สั่งงานอุปกรณ์ smart home ง่ายๆนะครับผมอย่างเช่น Alexa turn off curtain อันนี้คือผมสั่งงานให้มันปิดผ้าม่านนะ แต่ว่าผ้าม่านผมเนี่ยมันอยู่ในห้องนั่งเล่น หลังจากเราอัปเดตเฟิร์มแวร์ใช่ไหมข้างล่างก็ต้อง time zone นะครับผมก็กดเข้ามา แล้วก็ให้เรามาเลือกนะครับผมว่าเป็นตรงนี้ชื่อ Indochina Time Bangkok นะครับผมก็บางกอกบ้านเราเลย แล้วมันก็จะ sync เวลาให้อัตโนมัติไม่ต้องมาเซตตั้งค่าอะไรเลยนะครับผมถัดมาก็จะเป็น Auto Brightness อันนี้เราก็เปิดไว้อัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเกิดมันมีแสงจ้ามากๆ ก็ให้มันเร่งแสง ถ้าเกิดมันมืดก็ให้มันหรี่อัตโนมัตินะครับผม twenty-four hour time นี่ถ้าเกิดกดติ๊กขึ้นมา มันก็จะเป็นนาฬิกาศูนย์ถึงยี่สิบสี่ ใช่ไหมปุ๊บปิดไปดีกว่า เราชอบเป็นแบบว่าอย่างนี้ง่ายกว่านะครับ นี่สามโมงห้าสิบสามแล้ว โอเค ถัดมานะครับผมก็จะเป็น Flash the time separator ก็คือไอตัวตรงกลางนะครับผมที่มันมีจุด colon สองอันนะถ้าเกิดว่าเรากดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเป็นการกระพริบนะครับผมเหมือนกับว่าเวลาเนี่ยมันเดินเปาะแปะเปาะแปะเนี่ยมันกระพริบอยู่นะ และนี่ก็เป็นฟังก์ชันที่ผมใช้แล้วก็เซตของเจ้าตัว Reason One นะครับผมภายในแอป Reason Home นั่นเอง ใครที่นาฬิกาเก่าๆในบ้านเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนถ่านนะครับผมเปลี่ยนเรือนกันไปเลยนี่ อันนี้คือทำได้เยอะมากๆ แล้วก็สามารถเป็นนาฬิกาทั่วไปแทนกันเก่าของผม แล้วก็นอกจากจะเป็นนาฬิกาทั่วไปแล้วเนี่ยก็ยังเป็นอุปกรณ์ smart home ให้บ้านเราได้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ตั้ง timer set อะไรต่างๆ set reminder ก็ได้นะ อาจจะไม่เห็นภาพนะครับผม Alexa remind me today
What's the reminder for?
Call my mom.
What time today, period of day, should I remind you?
eight p m
Okay, I'll remind you at eight p m. By the way, when your reminder rings, you can snooze it by saying, "Remind me again in fifteen minutes."
โอเค got it.
Okay.
นี่ง่ายๆแบบนี้เลย เออ แล้วสามารถเล่นเพลงได้ด้วยนะ Alexa play party music เฮ้ย
Getting the last tune-in station you listened to.
Alexa stop วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่เราสามารถเล่นแล้วก็ให้มันมาโชว์ในตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าเอ้ยนี่ไง หลังจากที่เราสร้าง reminder ให้โทรหาแม่ใช่ไหมมันก็จะขึ้นรูปสัญลักษณ์กระดิ่งขึ้นมาให้เราด้วยนะครับผมหรือว่าจะถามไปก็ได้นะ Alexa what is my reminder today?
You have one reminder today. Call my mom at eight p m.
Okay, thank you.
You bet.
นี่เป็นไงไม่ธรรมดาที่ตอบตอนจะไปนะครับผมมี energy ทีเดียวพอถามนะครับไม่เอื่อยเลยโอเคในส่วนของเรื่องราคา zmi Reason One นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทโอเคถูกต้องครับผมราคาอาจจะมีแปรผันนะครับผมเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเอาไว้แล้วกันนะครับแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่อยากพลาด gadget smart home แล้วก็การใช้งานเจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย